สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เบื่อมากเลย มาอัปเดตเกมมดกัน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Ant Sim Tycoon แล้วนะคะ ก็ยังจำกันได้หรือเปล่า เป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นนานอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเราอยู่ที่ห้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ขอให้อาหารโชว์ก่อน นี่เราได้แตนมาสามตัวแหละ นี่เดี๋ยวให้ไปก่อนหนึ่งตัว ตัวใหญ่มาก จริงๆแล้วใหญ่มากเลยอะ Asia Giant Hornet แตนแบบเป็นของเอเชียด้วยนะ ตัวเบลอเลย มดเรานี่คือตัวจิ๋วเลยอะนี่นางพญาของเรา ส่วนนี้คืออุ้ยมดเข้ามาแล้วอะเริ่มมากันแล้ว เริ่มมากันแล้ว เริ่มมากันแล้ว เดี๋ยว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 ก็ เดี๋ยวนะ มา มากันหมดลังเลยปะเนี่ย อาหารลดลงแล้วนะคะ จาก สี่พันเก้าร้อย โอ้ย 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 มันเร่ง มัน มันไปเร็วมาก ไปเร็วมาก สี่พันแปด สามเก้า สี่พันแปด เอ้ย กลายเป็น สี่พันเจ็ด แล้ว สี่พันเจ็ด สาม อะไร โอ้ย ลิ้นพัน ลิ้นพัน เร็วมาก ลดเร็วมาก ก็เราจะรอไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะโกงเกมเขานะคะ คือเราจะปล่อยให้มันลดไปถึงหนึ่ง แล้วเราค่อยขาย เออ เก็ตไหม ทุกคนเก็ตไหม คือเรายังขายได้สามร้อยเหมือนเดิม แต่ อ่า จะกดทันไหม ไอตอนที่จะถึงหนึ่งอ่ะ จะกดทันไหม หรือว่าเราจะรอไหวไหมกว่าจะถึงหนึ่งอ่ะ เออ มันใช้เวลานะเนี่ย นี่ นั่งรอไปยาวๆเลยนะ ชิวๆ อุ๊ย กดผิดอ่ะ มันเหลือสองร้อยหกสิบหกแล้ว อันนี้รอบแก้ตัวนะคะ เพราะว่าเรามีตัวแตนสามตัว ใช้ไปแล้วหนึ่งตัวก็เหลือสองใช่ไหม ฉะนั้นเราจะมาแก้ตัวค่ะ ครั้งนี้ไม่พลาด อุ๊ย เหลือสองร้อยสามสิบสาม ซึมเซาซึมเลยนะทีนี้ บรรยากาศสวยงามนะคะ คราวนี้มันได้เวลาแล้วแหละ ที่เราจะซื้อลังเพิ่ม มันได้เวลาแล้ว ขณะนี้ตังผมพอแล้ว ผมพร้อมจะซื้อลังเพิ่มแล้วนะคะ ไปที่ภาชนะ ซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อ ในที่สุด ผมก็ได้ลังมาแล้ว เย้ เราก็จะเอานางพญาใส่เข้าไปนี่เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ อืม ปลื้มปิติ อืม ปลื้มปิติเลยทีเดียวนะคะ ได้มาแล้ว นางพญามดคันไฟของเรา part ที่แล้วนะคะ เราได้เดินไปเก็บหน้าบ้านอ่าไปเก็บตรงสวนนะ แล้วแบบว่าได้นางพญามดคันไฟมา แต่เราไม่มีรังเก็บอะเนาะ แต่ part นี้เราได้รังมาแล้วนะคะ นี่ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อให้อาณาจักรมดของเรากันดีกว่า รังนี้เป็นมดคันไฟ ฉะนั้น Fire Ant โอเค เดี๋ยวใส่โมจิไฟให้ด้วย อย่างเท่ ต่อไปเป็นมดตะลาน เขาหน้าตาเหมือนไข่มุกในชาไข่มุก ฉะนั้น บ๊อบ บ๊อบ นะ โอเค อืม ได้ชื่อแล้ว ทีนี้ไงต่อดี มาซื้ออาหารให้เขากันบ้างนะคะ ปกติเราจะไปหามาให้เนาะ เป็นพวกแมลง แต่ว่าครั้งนี้ ช็อกโกแลตแล้วกัน ยี่สิบบาท อุ้ย ถูกๆ จ่ายได้ สักสองลังก็สี่สิบไป เออ มา ไปเลยลังนี้ อีกลังนึง ลังมดคันไฟ ไปเลย อร่อย มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะกินหรือไม่ นี่นะคะ มาดูมดตะลานกิน ทุกคนสังเกตเห็นตัวที่ว่าใสๆไหม เสียนอ่อนนั่นน่ะ อันนั้นคือเพิ่งเกิดนะ ส่วนที่ว่าเข้มๆเนี่ย ก็คือเกิดสักพักหนึ่งแล้ว ไหนนางพญานี่นางพญาของเรา อืม มาดูมดคันไฟกินกันบ้าง มดคันไฟกินเพื่อนนะ เพื่อนตาย เพื่อนตายนะ นี่ น้องหัวโตมาก หัวโตนี่คือทหารนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขยับ นี่ หัวโตคือทหาร นะ นี่นางพญาเรานะ นางพญามดคันไฟ อุ๊ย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 ซูมซูม อ่ะ นี่ สามจุดบนหัวนะ อ่ะ นี่ ไปดู โอ๊ย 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 ขยับยากมากเลยนะ ตัวนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทั้งสองรังของเรา อันนี้ก็คือรังที่หนึ่ง นางพญาของเราสุขภาพดี หมุนตัวโชว์เลยนะเนี่ย อุ๊ย มดงานเป็นตัวแล้ว น้องยังตัวใสๆอยู่เลยนะ
เป็นรังที่สองนะคะ ก็จะมีมดงานที่ตายแล้ว
ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับการอัปเดตเกมในครั้งนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ